สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาคุณไปย้อนรอยคดีสุดสยองที่เกิดขึ้นจริงกลางกรุงโตเกียว ปริศนาสวนมรณะ คดีฆาตกรรมอิโนะคาชิระ 1994 คดีที่ไม่เพียงสะเทือนญี่ปุ่นทั้งประเทศ แต่ยังกลายเป็นตำนานลี้ลับที่ผู้คนยังคงพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืม ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแนวลี้ลับ สยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสตอรี่มีเรื่องเล่าของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะทุกหนึ่งกำลังใจจากคุณ จะทำให้ผมมีแรงสร้างเรื่องราวชวนขนลุกมาเล่าให้ฟังต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม วันนี้มาในเรื่องที่มีชื่อว่า ปริศนาสวนมรณะ คดีฆาตกรรมอิโนะคาชิระ 1994 ตอนที่ 1 ตอนเงียบงันก่อนพายุ ชายหนุ่มผู้อาศัยข้างสวนอิโนะคาชิระ ย่านคิจิโจจิในเมืองมุซาชิโนะ มิตากะ ฝั่งตะวันตกของโตเกียว ขึ้นชื่อเรื่องชีวิตชานเมืองอันอบอุ่น และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ชื่ออิโนะคาชิระสระน้ำยาว มีสะพานไม้ เรือหงส์และทางเดินร่มรื่น ผู้คนแวะเวียนมาออกกำลังกาย ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ย่านนี้คือบ้านของชายวัย 35 ปี ผู้เป็นสถาปนิก ในสำนวนสืบสวนเรียกเขาว่าคุณเอสเพื่อปกปิดตัวตน เขาเช่าห้องใกล้สวน ใช้ชีวิตเรียบง่าย เดินผ่านแผงร้านเล็กๆ และทางเข้าปาร์คเป็นประจำ ความเป็นระเบียบและสมาธิในงานออกแบบทำให้เขาดูเป็นคนสุขุม ไม่ค่อยมีปากเสียงกับใคร และยังมีความผูกพันกับองค์กรศาสนาแห่งหนึ่งในโตเกียว ตามบันทึกของตำรวจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่สวนอิโนะคาชิระ ระหว่างเมืองมิตากะกับมุซาชิโนะโตเกียว ในเดือนเมษายน 1994 และผู้เสียชีวิตเป็นชายวัยประมาณ 35 ปี ที่พักใกล้สวน คืนหนึ่งราวปลายเมษายน คุณเอสแยกย้ายจากคนรู้จักในย่านบ้านของตน แล้วหายไปจากเรดาร์ของเพื่อนๆ นับแต่นั้น เช้าวันต่อมา ความสงบของสวนก็ถูกกระชาก เรื่องนี้จะกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ญี่ปุ่นยังไม่สามารถปิดได้จนถึงทุกวันนี้ แม้รายละเอียดหลายอย่างจะถูกบันทึกอย่างพิถีพิถัน แต่เบื้องหลังของผู้ชายธรรมดาคนนี้ยังคงเป็นปริศนา เขามีเส้นทางกลับห้องเช่าที่ตัดผ่านถังขยะของสวนอยู่เสมอ รู้จักพนักงานทำความสะอาดหน้าค่าตา และอาจเป็นลูกค้าประจำร้านสะดวกซื้อใกล้สถานีคิจิโจจิ จนกระทั่งเวลาประมาณเช้ามืดของวันเสาร์ที่เปลี่ยนนิยามความเงียบของสวนไปตลอดกาล คดีนี้ถูกจดจำไม่ใช่เพียงเพราะสถานที่ซึ่งผู้คนรักใคร่ แต่เพราะความแปลกประหลาดเกินสามัญของหลักฐาน ความชำนาญระดับมืออาชีพ ที่ผู้ก่อเหตุแสดงออกผ่าน การจัดการกับร่างผู้ตาย และการลบล้างร่องรอยส่วนบุคคลอย่างเจตนา รายละเอียดทางนิติเวชบางจุดถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะในเวลาต่อมา แต่สิ่งที่สาธารณชนรับรู้ได้ชัดที่สุดคือ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบของมือสมัครเล่น นี่คือจุดเริ่มของเรื่องเล่าของเรา ชายหนุ่มธรรมดาที่อาศัยข้างสวนสวย ผู้ไม่รู้เลยว่าทางเดินคุ้นเคยจะกลายเป็นเส้นทางสู่ตำนานมืดของโตเกียวในเวลาไม่นาน สวนอิโนะคาชิระตั้งอยู่ระหว่างมุซาชิโนะ มิตากะ ใกล้สถานีคิจิโจจิ
ตอนที่ 2 ตอนคืนสุดท้ายก่อนความเงียบงัน คืนวันที่ 21 เมษายน 1994 คือค่ำคืนปกติในย่านคิจิโจจิ ร้านรวงริมถนนยังคงสว่างด้วยแสงไฟนีออนจากร้านอาหารเล็กๆ และตู้เกม เสียงหัวเราะของวัยรุ่นกับบทสนทนาของพนักงานออฟฟิศหลังเลิกงานยังคงดังแว่ว ทว่าในอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชายวัย 35 ปีที่เรารู้จักกันในชื่อคุณเอส ถูกพบครั้งสุดท้ายในคืนดังกล่าว หลังจากที่เขาออกไปพบเพื่อนหรือคนรู้จักในละแวกด้าน ช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มเศษ เขากำลังเดินกลับห้องพักเล็กๆ ใกล้สวนอิโนะคาชิระ ตามเส้นทางที่คุ้นเคยตลอดหลายปี แต่หลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลย บันทึกของตำรวจระบุว่า เขาไม่ได้มีประวัติอาชญากรรม หรือพฤติกรรมรุนแรง แถมยังเป็นคนเงียบๆ ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่กับงานและกลุ่มศาสนาที่สังกัด ความเป็นไปได้ที่เขาจะตกเป็นเป้าหมายของใครบางคนในค่ำคืนนี้ ยังคงเป็นปริศนาจนทุกวันนี้ เวลาเดินช้าๆ เข้าสู่ช่วงเช้ามืดของวันที่ 22 เมษายน ลมเย็นพัดผ่านสระน้ำในสวนอิโนะคาชิระ ความเงียบสงบที่ปกติเป็นเสน่ห์ของที่นี่ กลับกลายเป็นฉากกั้น ระหว่างสิ่งที่สายตาคนทั่วไปไม่ทันได้เห็น มีใครบางคนอยู่ในเงามืดกำลังจัดเตรียมสิ่งที่จะทำให้ชื่อของสวนแห่งนี้ ถูกกล่าวขวัญด้วยความสยดสยองไปอีกหลายสิบปี เรื่องที่น่าขนลุกคือ ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไม่มีใครได้ยินความผิดปกติในละแวก ทั้งๆที่เป็นชุมชนที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่น ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนตั้งข้อสงสัยว่า ผู้ลงมืออาจมีทักษะพิเศษ ไม่เพียงแต่ในการจัดการร่องรอย แต่ยังรวมถึงการควบคุมสถานการณ์ โดยไม่ให้คนรอบข้างร่วงรู้ รุ่งเช้าวันที่ 23 เมษายน ขณะพนักงานทำความสะอาดสวนเริ่มงานตามปกติ พวกเขากำลังจะเผชิญสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สิ่งที่จะทำให้สวนอิโนะคาชิระ เปลี่ยนจากสถานที่พักผ่อน กลายเป็นเวทีของคดีสยองที่ยังคงปกคลุมด้วยเงามืดจนถึงปัจจุบัน
ตอนที่ 3 เช้าวันแห่งการค้นพบ
รุ่งอรุณวันที่ 23 เมษายน 1994 แสงแดดอ่อนๆ เริ่มส่องทะลุแนวต้นไม้ในสวนอิโนคาชิระ กลิ่นดินเปียกและละอองน้ำเหนือผิวน้ำยังคงอบอวลเหมือนเช้าวันธรรมดา พนักงานทำความสะอาดของสวน ชายวัยกลางคน ผู้ทำงานที่นี่มานาน เข็นรถเข็นผ่านเส้นทางริมสระน้ำ โดยไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อเขาเดินไปถึงบริเวณถังขยะสาธารณะข้างสระน้ำ สิ่งแรกที่สะดุดตา คือถุงพลาสติกสีดำหลายถุง ถูกวางอย่างผิดปกติ ลักษณะการวางดูเหมือนมีใครตั้งใจจัดเรียง ไม่ใช่เพียงแค่เศษอาหาร หรือขยะจากนักท่องเที่ยวทั่วไป เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจ และตัดสินใจเปิดถุงใบนั้นออกมา ภายในถุงมีวัตถุบางอย่างที่เขาไม่อาจลืมได้ชั่วชีวิต สิ่งที่ปรากฏตรงหน้านั้นไม่ใช่เศษขยะ แต่เป็นชิ้นส่วนของร่างมนุษย์ที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างเรียบร้อย พนักงานถึงกับถอยหลังล้มลง หัวใจเต้นรัว ความเย็นเฉียบแล่นไปทั่วร่าง เขารีบวิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสวน และในไม่ช้า นักท่องเที่ยวที่เริ่มเข้ามาตอนเช้า ก็ถูกกันออกจากพื้นที่ ตำรวจจากสถานีมุซาชิโนะและมิตากะรีบรุดเข้ามาในพื้นที่ เมื่อเปิดถุงอื่นๆ พวกเขาพบว่ามีการบรรจุชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ แยกเป็นถุงหลายใบ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สั่นสะท้านยิ่งกว่า คือความประณีตในการจัดการกับร่างนั้น ราวกับผู้ก่อเหตุมีความรู้ทางการแพทย์ หรือศัลยกรรม การตัดไม่มีร่องรอยสเปะสปะ แต่กลับดูสะอาดและเป็นระบบ ข่าวการค้นพบ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เหล่านักข่าวกรูเข้ามา สวนอิโนะคาชิระที่เคยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด กลับกลายเป็นฉากฆาตกรรม ที่เต็มไปด้วยแถบกั้นสีเหลือง และเสียงกดชัตเตอร์จากกล้องถ่ายรูป คำถามที่ก้องอยู่ในใจของทุกคนคือ ใครกันที่มีทักษะระดับนี้ และเหตุใดจึงต้องทำเช่นนั้น ขณะเดียวกัน ความสยดสยองก็เริ่มสั่นสะเทือนชุมชนคิจิโจจิ ชาวบ้านที่คุ้นเคยกับเส้นทางเดินรอบสระน้ำพากันหวาดกลัว ผู้ปกครองห้ามลูกๆออกมาเล่นเพียงลำพัง ย่านที่เคยอบอุ่น กลับแปลเปลี่ยนเป็นพื้นที่ต้องสาปชั่วข้ามคืน และชื่อนี้ คดีอิโนคาชิระ จะกลายเป็นตำนานมืดของโตเกียวไปอีกนานแสนนาน
ตอนที่ 4 การสืบสวนเบื้องต้น หลังจากเช้าวันที่ 23 เมษายน 1994 ที่สวนอิโนะคาชิระกลายเป็นฉากอาชญากรรมสุดสยอง ตำรวจญี่ปุ่นทั้งจากสถานีมุซาชิโนะและมิตากะ เร่งเข้ามาปิดพื้นที่โดยรอบ ชิ้นส่วนร่างมนุษย์ที่บรรจุอยู่ในถุงดำถูกลำเลียงอย่างระมัดระวังไปยังห้องนิติเวชเพื่อการตรวจสอบทันที เจ้าหน้าที่มากกว่า 10 คนเริ่มเก็บหลักฐาน ทั้งรอยเท้า เศษเส้นผม และลายนิ้วมือที่อาจปรากฏบนถุงพลาสติก
สิ่งที่ทำให้นักสืบถึงกับขนลุกคือ ความเป็นระเบียบของการจัดการร่าง ทุกชิ้นถูกแยกอย่างชัดเจน ไม่มีคราบเลือดเลอะเทอะให้เห็นแม้แต่เล็กน้อย สะท้อนให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุต้องมีสถานที่ทำการแยกส่วนมาก่อนจะนำมาทิ้ง และยังเลือกสวนอิโนะคาชิระ ซึ่งอยู่กลางชุมชนใหญ่ ราวกับต้องการให้มีคนพบเจอโดยเร็ว ความแปลกนี้จุดประกายคำถามว่า ฆาตกรไม่เพียงต้องการทำลายชีวิต แต่ยังต้องการส่งข้อความอะไรบางอย่างด้วย ผลการตรวจสอบเบื้องต้นจากแพทย์นิติเวชระบุว่า ผู้เสียชีวิตคือชายวัยกลางคนราว 35 ปี สุขภาพแข็งแรงก่อนเสียชีวิต แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ทันที เพราะการจัดการที่พิถีพิถันเกินไป สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจถูกทำให้หมดสติหรือเสียชีวิตก่อนการแยกร่าง ตำรวจจึงเริ่มย้อนเส้นทางการหายตัวไปของบุคคลที่ตรงกับข้อมูลนี้ และในที่สุดก็พบว่ามีชายสถาปนิกคนหนึ่งที่พักอยู่ใกล้สวนและหายตัวไปพอดีกับช่วงเวลาก่อนวันพบศพ นักสืบลงพื้นที่สอบถามคนในละแวก คิจิโจจิ เพื่อนบ้านเล่าว่าเขาเป็นคนเงียบๆ มักเดินกลับห้องดึกๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และก่อนหายตัวไปเพียงไม่กี่วัน ก็ยังถูกพบเห็นแถวร้านสะดวกซื้อแถวสถานี ไม่มีใครสังเกตสิ่งผิดปกติ นั่นยิ่งทำให้การสืบสวนยุ่งยากขึ้น ไม่มีกล้องวงจรปิดครอบคลุมในยุคนั้น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ การประชุมสืบสวนในวันถัดมาเต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าหน้าที่อาวุโสชี้ว่าร่องรอยบ่งบอกถึงผู้ก่อเหตุที่มีความรู้ขั้นสูง อาจเกี่ยวข้องกับวงการแพทย์ ทหาร หรือแม้แต่วงการอาชญากรรมใต้ดิน และจุดที่ทำให้ทุกคนกังวลที่สุดคือ หากไม่สามารถหาหลักฐานเพิ่มได้ คดีนี้อาจกลายเป็นปริศนาที่ไม่มีวันไขกระจ่าง
ตอนที่ 5 เงื่อนงำและทฤษฎีแรกเริ่ม เมื่อการสืบสวนเข้าสู่วันที่ 2 ตำรวจญี่ปุ่นเริ่มพยายามร้อยเรียงชิ้นส่วนของคดีที่ดูเหนือจริงนี้เข้าด้วยกัน สิ่งแรกที่ทุกคนตั้งข้อสังเกตคือ ความชำนาญในการจัดการกับร่างผู้ตาย ลักษณะการตัดแยกเป็นเส้นตรงสะอาด ไม่มีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อ เหมือนคนที่ใช้มีดธรรมดา สันนิษฐานได้ว่า เครื่องมือที่ใช้ไม่ใช่มีดในครัวทั่วไป แต่อาจเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ หรืออย่างน้อยก็อุปกรณ์ที่มีความคมระดับสูง ทฤษฎีแรกจึงมุ่งไปที่แพทย์หรือศัลยแพทย์ว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เมื่อทำการตรวจสอบรายชื่อแพทย์ในพื้นที่ ก็ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่โยงชัดเจน อีกทั้งการเลือกนำชิ้นส่วนไปทิ้งในสวนสาธารณะใจกลางเมืองทำให้บางนายสืบสวนมองว่า นี่อาจเป็นการกระทำของผู้ที่ต้องการโชว์ฝีมือ หรือสร้างความหวาดกลัวต่อสังคม มากกว่าจะปิดบังความผิดจริง ๆ ทฤษฎีถัดมาคือ อาชญากรรมจากโลกใต้ดิน ญี่ปุ่นในยุคต้นทศวรรษ
1990 มีการเคลื่อนไหวของแก๊งยากุซ่าและกลุ่มใต้ดินหลายกลุ่ม บางคนเชื่อว่า คดีนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณระหว่างแก๊ง แต่ปัญหาคือ วิธีการและสถานที่ไม่สอดคล้องกับวิธีการของยากุซ่าที่มักใช้ความรุนแรงแบบเปิดเผย ตำรวจบางนายจึงสรุปว่า ถ้าเป็นฝีมืออาชญากรรมจริง ก็คงไม่ใช่แนวทางมาตรฐานของแก๊งเหล่านี้ ยังมีทฤษฎีที่แปลกและลึกลับกว่านั้น บางคนโยงไปถึงลัทธิหรือศาสนากลุ่มเล็กๆ เนื่องจากผู้เสียชีวิตเองเคยเกี่ยวข้องกับกลุ่มศาสนาในโตเกียว ตำรวจจึงไม่ตัดความเป็นไปได้นี้ทิ้งเสียที ทว่าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าการหายตัวไปของเขาเกี่ยวพันกับกิจกรรมใด ๆ ขององค์กรเหล่านั้น แม้มีหลายทฤษฎี แต่สิ่งที่แน่นอนคือ การก่อเหตุครั้งนี้ไม่ใช่ฝีมือของมือสมัครเล่น ฆาตกรต้องมีความรู้และความกล้าที่เหนือกว่าคนทั่วไป เขาสามารถลงมือในกรุงโตเกียวที่ผู้คนหนาแน่น โดยไม่ทิ้งร่องรอย และยังสร้างความสะพรึงกลัวให้ทั้งประเทศได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ความกดดันท้าโถมสู่เจ้าหน้าที่ ถูกสื่อรายงานคดีนี้แทบทุกวัน สังคมเริ่มตั้งคำถามว่าตำรวจญี่ปุ่นจะสามารถไขปริศนานี้ได้หรือไม่ หรือว่านี่จะเป็นคดีที่ถูกกาลเวลากลืนหายไป เหมือนกับหมอกยามเช้าในสวนอิโนะคาชิระ
ตอนที่ 6 ความหวาดกลัวที่แพร่กระจาย ข่าวการค้นพบชิ้นส่วนมนุษย์ในสวนอิโนคาชิระ แพร่กระจายไปทั่วประเทศญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน คดีนี้ก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาบนรถไฟสายชานเมือง ในห้องเรียนมหาวิทยาลัย และแม้แต่ในบ้านเรือนธรรมดาที่เปิดโทรทัศน์ตอนค่ำเพื่อดูข่าวหลัก ตลอดเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 1994 ผู้คนทั่วญี่ปุ่นรู้จักคำว่า คดีสวนอิโนะคาชิระ เสมือนเป็นสัญลักษณ์ของความสยองที่เกิดขึ้นในใจกลางเมืองใหญ่ ชุมชนรอบคิชิโจจิได้รับผลกระทบโดยตรง ผู้ปกครองไม่กล้าปล่อยให้ลูกๆเล่นในสวนเหมือนแต่ก่อน ร้านค้าเล็กๆ รอบๆ ทางเข้าสวนสูญเสียลูกค้าลงอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่คนทำงานออฟฟิศที่ปกติใช้สวนเป็นทางลัด ก็เลือกเดินอ้อม เพราะเพียงได้ยินคำว่า ถุงดำ ก็ทำให้หัวใจหวิวขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ส่วนที่เคยเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ กลับแปลเปลี่ยนเป็นสถานที่ต้องห้ามในสายตาหลายคน สื่อมวลชนญี่ปุ่นในเวลานั้น รายงานด้วยภาษาที่เคร่งขรึม แต่ไม่สามารถปิดบังโทนความสยดสยองได้ พาดหัวหนังสือพิมพ์เต็มไปด้วยคำว่า ปริศนา สยอง และฆาตกรเงา รายการโทรทัศน์ยามค่ำคืน วิเคราะห์คดีนี้ทุกแง่มุม บ้างเชื่อว่าเป็นฝีมือแพทย์ บ้างสงสัยว่าเป็นแก๊งอาชญากรรม หรือแม้แต่การกระทำของใครสักคนที่มีแรงจูงใจแปลกประหลาดเกินกว่าคนทั่วไป ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกยิ่งกว่าเดิม เพราะมันแปลว่า คนร้ายอาจยังคงเดินอยู่ท่ามกลางผู้คน โดยไม่มีใครร่วงรู้ตัวตนที่แท้จริง เสียงวิจารณ์ยังพุ่งไปที่ตำรวจ ว่าเหตุใดจึงยังไม่สามารถหาคำตอบได้ ทั้งๆที่เกิดขึ้นกลางเมืองใหญ่ หลายครอบครัวเริ่มตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของโตเกียว เมืองที่มักถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลก เริ่มถูกมองด้วยสายตาใหม่ สายตาที่แฝงด้วยความหวาดระแวง ไม่เพียงชาวบ้านเท่านั้นที่หวาดกลัว แม้แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้รับผลกระทบ คู่มือท่องเที่ยวบางเล่มถึงกับเตือนให้หลีกเลี่ยงการเดินคนเดียวในสวนยามค่ำคืน ภาพลักษณ์ของสวนอิโนะคาชิระ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่โรแมนติกสำหรับคู่รัก กลับถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเย็นเยี่ยม และความทรงจำของคดีสะเทือนขวัญ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ แม้การสืบสวนยังดำเนินต่อ แต่ความเงียบเชียบที่ปกคลุมสวนกลับทำให้ผู้คนยิ่งหวาดหวั่น ทุกเช้าที่หมอกลอยเหนือสระน้ำ ทุกเสียงนกที่ร้องในกิ่งไม้ ดูเหมือนจะเป็นการเตือนว่า ใต้ความสงบนั้น ซ่อนเงามืดที่ยังไม่มีใครสามารถคลี่คลายได้
ตอนที่ 7 เบาะแสที่หายไป เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่เดือนพฤษภาคม 1994 การสืบสวนคดีสวนอิโนะคาชิระ เริ่มกลายเป็นการวิ่งไล่ตามเงาที่ไร้จุดหมาย ตำรวจญี่ปุ่นทุ่มกำลังเต็มที่ ทั้งการสอบปากคำชาวบ้าน การตรวจสอบเส้นทางขนขยะ และการตรวจ DNA จากชิ้นส่วน แต่ทุกเส้นทางกลับนำไปสู่ความว่างเปล่า หนึ่งในเบาะแสแรกคือถุงพลาสติกสีดำที่ใช้บรรจุชิ้นส่วน เจ้าหน้าที่หวังว่าลายนิ้วมือ หรือร่องรอยจากผู้ก่อเหตุจะยังคงอยู่ ทว่าหลังการตรวจสอบละเอียดกลับไม่พบสิ่งใดที่ใช้ยืนยันตัวตนได้ บางคนเชื่อว่าฆาตกรสวมถุงมือ และจัดการทุกอย่างอย่างรอบขอบเกินกว่าคนธรรมดาจะทำ นั่นทำให้คดีนี้ยิ่งดูเหนือจริง ตำรวจยังพยายามสอบสวนเส้นทางขยะรอบๆคิจิโจจิ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุอาจใช้รถหรือเข็นถุงจากที่อื่นมาทิ้ง แต่เนื่องจากสวนอิโนคาชิระอยู่ในทำเลที่ผู้คนผ่านเข้าออกตลอดเวลา การระบุช่วงเวลาที่แน่ชัดจึงเป็นเรื่องแทบเป็นไปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็ไม่มีพยานใดเห็นบุคคลต้องสงสัยขนถุงดำจำนวนมากเข้าสวนในช่วงกลางคืน ทีมสืบสวนยังได้ย้อนกลับไปตรวจสอบชีวิตของผู้เสียชีวิต ทุกเอกสาร ทุกความสัมพันธ์ ถูกขุดค้นอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบแรงจูงใจชัดเจน ไม่มีศัตรูที่เห็นได้ชัด ไม่มีหนี้สินร้ายแรง และไม่มีเหตุผลที่จะถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ ยิ่งตรวจสอบมากเท่าไหร่ คดีก็ยิ่งลึกลับมากขึ้นเท่านั้น ข่าวการสืบสวนที่ไร้ความคืบหน้าทำให้สังคมกดดันมากขึ้น สื่อบางสำนักเริ่มตั้งคำถามว่าฆาตกรอาจเป็นคนธรรมดาที่ใครๆก็มองข้าม และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนหวาดระแวงหนักกว่าเดิม เพราะมันแปลว่าคนร้ายอาจเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนที่นั่งข้างๆบนรถไฟโดยไม่มีใครรู้ เมื่อทุกทฤษฎีและเบาะแสพาไปสู่ทางตัน ตำรวจญี่ปุ่นเองก็เริ่มยอมรับว่า คดีนี้อาจต้องใช้เวลาเป็นปี หรืออาจไม่มีวันถูกไขปริศนาได้เลย ตอนที่ 8 จากคดีฆาตกรรมสู่ตำนานลี้ลับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนหลังเหตุการณ์ปี 1994 คดีสวนอิโนะคาชิระยังคงไร้คำตอบที่ชัดเจน ความเงียบงันจากการสืบสวนที่ไม่คืบหน้าทำให้สังคมเริ่มหันไปหาคำอธิบายอื่น ๆ ที่อยู่นอกเหนือเหตุผลแบบวิทยาศาสตร์ ข่าวลือและเรื่องเล่าลี้ลับ จึงเริ่มก่อร่างขึ้นในหมู่ชาวโตเกียว โดยเฉพาะในย่านคิชิโจจิและมุซาชิโนะที่อยู่ใกล้สวน มีคนเล่าว่าหลังจากคดีนี้เกิดขึ้น ทุกค่ำคืนจะมีเสียงก้าวเท้า ดังอยู่บนสะพานไม้กลางสระแม้ไม่มีใครเดินผ่าน หลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงถุงพลาสติก เสียดสีกับผืนในความมืด หรือเห็นเงาดำวางกองอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ถังขยะ แม้เข้าไปตรวจสอบกลับไม่พบสิ่งใดเลย เรื่องเหล่านี้แพร่กระจายปากต่อปาก จนสวนที่เคยโรแมนติกสำหรับคู่รัก กลายเป็นสวนผีสิงที่ผู้คนหวาดกลัว ร้านค้าและบาร์รอบสถานีคิชิโจจิเอง ก็ใช้คดีนี้เป็นหัวข้อสนทนา นักดื่มบางคนบอกว่าเคยเห็นวิญญาณชายวัยกลางคน เดินผ่านหน้าต่างร้านในยามค่ำและเมื่อหันไปดูจริง ๆ กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องเล่าลักษณะนี้ทำให้ผู้เสียชีวิตไม่ใช่เพียงเหยื่อของคดี แต่กลายเป็นดวงวิญญาณเฝ้าสวนในความเชื่อของหลายคน นักศึกษามหาวิทยาลัยในละแวกนั้น บางกลุ่มถึงกับท้าทายกันให้เดินผ่านสวนตอนตี 3ถือว่าเป็นพิธีทดสอบความกล้า และมีผู้เล่าว่าเมื่อทำเช่นนั้น จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในภาษาญี่ปุ่นโบราณ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกเล่าซ้ำผ่านนิตยสารผี วิทยุยามดึก และแม้แต่ในหนังสือรวมเรื่องสยองขวัญช่วงปลายทศวรรษ 1990 การที่คดีไม่ถูกคลี่คลายทำให้เรื่องเหนือธรรมชาติยิ่งเติบโตขึ้น สวนอิโนะคาชิระจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นดินแดนต้องห้ามสำหรับผู้ศรัทธาเรื่องลี้ลับ และแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี ความเชื่อเหล่านี้ก็ยังถูกเล่าต่อราวกับเป็นตำนานท้องถิ่นของโตเกียว
ตอนที่ 9 เงามืดที่ไม่จางหาย แม้เวลาจะล่วงเลยจากเหตุการณ์เดือนเมษายน 1994 ไปหลายปี แต่ชื่อของสวนอิโนะคาชิระก็ไม่เคยกลับมาสะอาดหมดจดเหมือนเดิมได้อีก ในความทรงจำของชาวญี่ปุ่น สวนแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ หากแต่เป็นสถานที่ต้องห้ามที่ถูกเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมสยองขวัญที่ไม่เคยถูกคลี่คลาย สื่อมวลชนยังคงหยิบยกคดีนี้ขึ้นมาพูดซ้ำทุกครั้งเมื่อมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นในโตเกียว หนังสือพิมพ์บางฉบับนำเสนอคดีนี้ในคอลัมน์ประจำที่รวบรวมอาชญากรรมลึกลับของญี่ปุ่น
ขณะที่สื่อโทรทัศน์ก็มักนำภาพสวนอิโนะคาชิระยามเช้ามืด ออกอากาศควบคู่กับเสียงบรรยายชวนขนลุก ผลลัพธ์คือ แม้เวลาผ่านไป ผู้คนยังคงจดจำภาพสวนนี้ในฐานะสถานที่อาถรรพ์ การท่องเที่ยวได้รับผลกระทบโดยตรง คู่รักที่เคยเลือกสวนนี้เป็นสถานที่พายเรือหงส์ในบรรยากาศโรแมนติก กลับลังเล ร้านเช่าเรือเคยเล่าว่า มีช่วงเวลาหลังคดีที่ลูกค้าลดลงเกินครึ่ง เพราะเพียงแค่ชื่อสวนก็สร้างบรรยากาศไม่ปลอดภัยแล้ว แม้ในภายหลังนักท่องเที่ยวจะกลับมา แต่เงาของคดีก็ยังคงหลอนอยู่ในใจ ในชุมชนรอบๆ ก็เช่นกัน เด็กๆ รุ่นหลังที่เกิดไม่ทันยุคคดีนี้ ยังได้ยินเรื่องเล่าผ่านพ่อแม่หรือคุณปู่คุณย่า บางครอบครัวถึงกับเลี่ยงไม่พาลูกไปเล่นที่สวน แม้ว่ามันจะปลอดภัยและสวยงามเช่นเดิมก็ตาม เรื่องเล่าปากต่อปากยังคงวนเวียนอยู่เสมอ ราวกับสวนอิโนะคาชิระถูกผูกพันกับคำสาปบางอย่างที่ไม่มีวันคลาย นักวิชาการด้านสังคมบางคนถึงกับชี้ว่า คดีนี้ได้เปลี่ยนวิธีที่ผู้คนมองความปลอดภัยของโตเกียว ในเมืองที่ขึ้นชื่อว่าปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก การเกิดคดีที่แฝงด้วยความพิถีพิถันและไร้ร่องรอยทำให้คนญี่ปุ่นตระหนักว่า อาชญากรรมร้ายแรงสามารถเกิดขึ้นได้แม้ในที่ที่คุ้นเคยที่สุด แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายทศวรรษสวนอิโนะคาชิระยังคงเป็นสถานที่ที่งดงาม เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและครอบครัว แต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะและภาพถ่ายสวยงามนั้น เงามืดของคดีเมื่อปี 1994 ยังคงแผ่วอยู่ในสายลม ราวกับจะเตือนให้ทุกคนรู้ว่า ความสงบสุขที่เห็นอาจซ่อนความลับที่สั่นสะเทือนอยู่เสมอ ตอนที่ 10 ปริศนาที่ไม่มีวันไข เวลาผ่านจากเดือนเมษายน 1994 มาจนถึงปัจจุบัน คดีสวนอิโนะคาชิระยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาอาชญากรรมที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น ตำรวจโตเกียวเก็บแฟ้มสืบสวนนี้ไว้อย่างเป็นทางการ แต่ทุกการค้นหาคำตอบกลับลงเอยด้วยความว่างเปล่า ไม่มีผู้ต้องสงสัยถูกจับ ไม่มีแรงจูงใจที่ได้รับการยืนยัน และแม้แต่สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ก็ยังคงเป็นปริศนา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักข่าว นักเขียน และนักวิชาการ พยายามตีความคดีนี้ในหลายหลายรูปแบบ บางคนมองว่ามันสะท้อนให้เห็นด้านมืดของมหานครโตเกียว เมืองที่ดูปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วอาจซ่อนอันตรายไว้ในเงามืด บางคนเชื่อว่ามันคือฝีมือของผู้ที่มีความรู้เฉพาะทาง ซึ่งไม่เคยถูกเปิดเผยตัวตน ส่วนอีกหลายคนก็มองว่าคดีนี้อาจจะถูกลบออกจากความทรงจำทางการอย่างเงียบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกในสังคม แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 30 ปี แต่ทุกครั้งที่มีการพูดถึงคดีฆาตกรรมที่ไม่สามารถไขได้ในญี่ปุ่น คดีสวนอิโนคาชิระจะถูกยกขึ้นมาเสมอ มันไม่เพียงเป็นอาชญากรรม แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอน ความลี้ลับ และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน
ในเชิงวัฒนธรรม คดีนี้ได้หลอมรวมเข้ากับความเชื่อและเรื่องเล่าลี้ลับ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยายสืบสวน ละครโทรทัศน์ และแม้แต่รายการผีที่ยังคงอ้างถึงเสียงก้าวบนสะพานไม้ของสวนในยามค่ำคืน สำหรับชาวบ้านรอบๆคิชิโจจิ เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวในอดีต แต่คือบาดแผลที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงว่า ความปลอดภัยสมบูรณ์แบบอาจไม่มีอยู่จริง ท้ายที่สุด คดีสวนอิโนคาชิระก็ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นในฐานะคดีที่ไม่เคยไขได้ และยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ ราวกับหมอกเหนือสระน้ำในยามเช้าที่จะลอยวนเวียนอยู่ตลอดกาล